สวัสดีครับ พบกับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับ สวทช ภาคเหนือครับ และตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในบรรยากาศของงานประชุมวิชาการประจำปี 2556 ครับ และบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นการเสวนาในหัวข้อพิเศษครับ ซึ่งผมแอบทราบมานะครับว่ามีหัวข้อที่น่าสนใจมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งหัวข้อในการเสวนาในงานประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันครับ หัวข้อแรกครับเป็นเรื่องของระบบเฝ้าสังเกตสิ่งแวดล้อมและเตือนภัยพิบัติสำหรับท้องถิ่นนำเสนอความร่วมมือระหว่างนักวิจัยกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานรัฐ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลเทคโนโลยีร่วมกันครับ ส่วนหัวข้อที่ 2 ครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อการประหยัดต้นทุนและลดรายจ่าย ระบบแก๊ส C-Fire ทดแทน LPG ฉนวนความร้อนทนไฟจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และเครื่องแยกเนื้อมะม่วงสุก ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดรทวีตันขสิริ ที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีโลหะและวัสดุ สวทช ภาคเหนือให้เกียรติดำเนินการเสวนา และปิดท้ายกับการเสวนาในหัวข้อที่ 3 ครับ เทคโนโลยีอย่างง่ายกับการประยุกต์ใช้ทางการเกษตร ข้าวใช้น้ำน้อย ต้นแบบปลูกพืชอินทรีย์แบบเคลื่อนย้ายได้ การยืดอายุสับปะรดภูแลตัดแต่ง และนี่ก็เรียกได้ว่าตลาดนัดวิชาการครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจก็สามารถหยิบจับเอางานวิจัยที่เกิดขึ้นทั้งหมดในงานนี้ ไปต่อยอดพัฒนาไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้เช่นเดียวกันครับ และนี่คือบรรยากาศของงานประชุมวิชาการประจำปี 2556 ของ สวทช ภาคเหนือครับ พบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับ สวทช ภาคเหนือทางสททเชียงใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ